สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เจอกับครูปุ๋ยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป.4 เรายังอยู่ในเรื่องของภูมิศาสตร์อยู่นะคะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติในจังหวัด เจอกันในคลิปที่ 18 ค่ะ ประจำวันที่ 7 มกราคม พุทธศักราช 2565 เราเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ ขึ้นในหัวข้อนะคะของการจัดการสิ่งแวดล้อมในจังหวัด นะคะ การจัดการสิ่งแวดล้อมในจังหวัดนั้นก็หมายถึงกระบวนการ ที่ นำสิ่งแวดล้อมมาใช้นะคะ อย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่าและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้สิ่งแวดล้อมนะคะ มีการใช้งานอย่างยั่งยืนยาวนานนะคะ ไม่ก่อให้เกิดมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมภายหลังนะคะ นักเรียนก็สามารถนะคะเป็นผู้มีส่วนร่วมในการใช้ และได้รับประโยชน์จากสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรต่างๆ เช่นกันนะคะ เป็นผู้มีส่วนร่วมที่ใช้สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรที่เกิด การเปลี่ยนแปลงไปนะคะ และท้ายที่สุดก็จะเป็นผู้ที่รับผลดีหรือผลร้ายที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ เช่นกันนะคะ ทีนี้คุณครูเอาตารางนี้ให้ดูนะคะ ตารางนี้ก็คือการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะในจังหวัดนะคะ ภาพแรกเลยสีส้มๆก็คือดินนะคะ สีฟ้าคือน้ำ สีชมพูคือแร่ และเชื้อเพลิง สีเขียวคือป่านะคะ สิ่งเหล่านี้ก็จะมีอะไรคะ กฎหมายรองรับนะคะ กฎหมายรองรับเพื่อคุ้มครองการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะคะ และก็จะสามารถแบบว่าให้ความรู้นะคะ ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้สิ่งแวดล้อมและธรรมชาตินะคะ เมื่อเราใช้ไปแล้วมันก็จะเกิดการฟื้นฟูนะคะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ ถ้าเราใช้ไปแล้วนะคะ มันก็จะลดน้อยลง คนรุ่นหลังก็จะไม่สามารถมีสิ่งเหล่านี้ ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะคะ จะต้องมีการฟื้นฟู เช่น ถ้าหากคนเฒ่าคนแก่ตัดต้นไม้เพื่อทำฟืน ทำบ้าน คนรุ่นหลังก็จะมีอะไรคะ กิจกรรมชมรมของ กรมรักษาสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ ก็จะจัดกิจกรรมอะไรคะ การอนุรักษ์ป่า การปลูกป่า การบวชต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อให้เรารู้จัก ให้ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาตินะมันสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์และสมดุลในการใช้งานครั้งต่อไปมันก็จะมีให้เราใช้ตลอดและเรื่อยๆนะคะ ทีนี้คือให้เด็กๆนะคะดูนะคะ การดูแลรักษาการจัดสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติภายในท้องถิ่น หรือชุมชน ของจังหวัดตนเองว่ามีแนวทางอย่างไรนะคะ ดูดังนี้อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างกลมๆตรงนี้ อันนี้เขาบอกว่าเป็นภาคไหนคะ รูปของป่าชายเลนส่วนมากจะอยู่ที่ ตรงที่มีน้ำทะเลนะคะ เป็นการอะไรคะ เก็บขยะดูแล ชายหาด ป่าชายเลนใช่ไหมคะ ดูแล ทรัพยากรป่าชายเลน ไม่ให้พืชพันธุ์ และสัตว์นะคะสูญหายไป ถ้าเป็นแบบว่า ถ้าป่าชายเลนนะคะ ไม่มีต้นโกงกางหรือไม่มีต้นไม้ ไม่มีสัตว์น้ำ น้ำทะเลก็จะซัดมาเรื่อยๆทำให้ ดินตรงนั้นอ่ะหายไปเรื่อยๆ เพราะว่าน้ำซัดมาแล้วเอาดินลงไปด้วยใช่ไหมคะลูก มันก็จะเกิดเป็นอะไรคะ พื้นที่แหว่งเข้ามา ตรงนั้นก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ จะไม่สามารถทำประโยชน์อะไรได้ แต่ถ้ามีป่าโกงกางหรือป่าชายเลนเนี่ย มันก็จะมีรากนะคะ ชอนชัยไปตามดินใช่ไหมคะ เวลาน้ำพัดมา ก็จะมีแต่น้ำลอยกลับไป เพราะว่าดินกับรากเนี่ยมันประสานกันแล้ว นะคะ มันจะไม่ทำให้ พื้นที่ตรงนั้นสูญหายไปได้นะคะ ทีนี้คุณครูอยากจะฝากนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนการจัดการสิ่งแวดล้อมในจังหวัดตรงนี้ค่ะ ดิน น้ำ ขออภัย ดิน น้ำนะคะ แร่และเชื้อเพลิง ป่าไม้ ลงตารางแบบนี้ ให้เขียนใส่สมุดนะคะ หรือกระดาษ A4 เปล่าก็ได้ เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้เขียนชื่อของตัวเองด้านล่าง และถ่ายกลับมาให้คุณครูดูนะคะ คุณครูจะได้ลงคะแนนให้เด็กๆที่ทำการบ้านส่งนะคะ เขาจะบอกว่าดินมีหน้าที่อะไร และมีความสำคัญอะไรนะคะ น้ำเหมือนกัน แร่ธาตุและเชื้อเพลิง และก็ป่าไม้นะคะ จะมีความสำคัญที่แตกต่างกัน และทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำคัญ เช่นกันนะคะ เหมือนกัน นะคะ คุณครูฝากไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ